ตัวนี้แนะนำเลย
โอ้นี่กำลังฮิตเลยนะฮะตัวนี้เอ้ยฮิตพูดฮิตขอโทษที
ฮิตค่ะฮิต
อย่าเป็นพิษละ
ครับ ต่อไปฮะ
นะคะฮิตมากเพราะว่าขายดีจริงๆตัวนี้นะคะ
ขายดีขายดีขายดีมากตัวนี้ผมแอบเห็นอยู่
ก็โปรโมชั่นค่ะจากสองพันสามร้อยเก้าสิบ
ครับ
เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นค่ะโอ้โห
โอ้โห ลดเยอะมากเลย
ใช่ลดพิเศษมากๆนะคะ
เอ อนะครับผมมีตัวไหนอีกครับที่อยากจะแนะนำ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งตัวแนะนำกับตัวนี้นะคะ
ครับ
จะเน้นในเรื่องของสุขภาพ นี่เลยสำหรับใครที่รักแล้วก็ใส่ใจในสุขภาพนะคะ มีปัญหาเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนน้อยปัญหากรดไหลย้อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
กระเพาะอาหารหรือว่าใช้สายตาเยอะๆ เวลาแบบเล่นคอมเล่นมือถืออย่างนี้
ดูคุ้งดูคลิปอะไรอย่างนี้
อืม
อ่าใช้สายตาเยอะๆนะคะ ตัวนี้เป็น astaxanthin จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อ๋
โอ้ยนำเข้ามาด้วย
ใช่แล้ว
อนำเข้าเลยนะ
อ่ะค่ะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ สกัดอยู่ในน้ำมันงาหม่อนค่ะตรงนี้นะคะก็สามสิบ
อ่ะ อ๋อ
แคปซูลในกล่องค่ะ
กี่บาทครับผม
สามสิบแคปซูล
ใช่แล้วค่ะ จากปกติ สองพันสองร้อย บาท เหลือ เก้า เอ่อ เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
โอ้โหถูกอีกแล้วเลย
โอ้ลดเยอะมาก
ถูกแล้วใช่
เนี่ย
เก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะงานนี้เท่านั้น
ลดเยอะมากเฉพาะงานนี้เท่านั้น
เฉพาะงานนี้ด้วยวันสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าที่มาอยู่แล้วจะรู้ได้เลยว่าใน
โอ้โห
ไอ จี ราคาพิเศษ ราคาเต็ม
ไม่มีไม่มี
แล้วได้ผล
นี่ราคาพิเศษใช่แต่ว่าประโยชน์เยอะมาก
แน่นอนราคานี้อืม
ใครอยากทราบเยอะแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวแวะไปที่บูธได้มีโบรชัวร์อยู่ค่ะ
ผมถามนิดนึงการันตีสักประมาณกี่สัปดาห์ถึงเห็นผลเลยหรือว่า
อันนี้จะแบบทานกล่องนึงก็เห็นผลแล้วค่ะ
โอ้โห
ใช่ ใครที่มีปัญหาต่างๆเนี่ยไปปรึกษาได้ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเน้นในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักค่ะ
โอเคครับอโมเร่นะฮะ
อ่า นะคะ ยังมีอีกหนึ่งตัวค่ะ
ได้เลยต่อเลยครับ
มีหนึ่งตัวค่ะ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นตัว Bulk Burn นะคะ Detox Beauty ช่วยในเรื่องของใครที่แบบอยากจะหุ่นดีกระชับสัดส่วนต่างๆ ตัวนี้ก็ช่วยได้ในหนึ่งกล่องเหมือนกัน สารสกัดธรรมชาติทุกตัวค่ะ ปลอดภัยไร้ยาแล้วก็ไม่โยโย่ด้วย
มีอย.
นะคะ
รับประกันเลยเรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เรา เพิ่งได้มานะคะก็เดี๋ยวมีมาแจกด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ใครอยากจะลองตัวนี้
มีรางวัลมาแจกด้วย
ในกล่องนี้ราคาปกติเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับผม
นะคะ ในงานนี้เหลือ แปดร้อยเก้าสิบ เท่านั้น
แปดร้อยเก้าสิบ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะ
พิเศษมากๆ
พิเศษจริงๆนะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวแจกให้สามกล่องละกัน ตัวนี้ด้วยสามเม็ด
แปดร้อยเก้าสิบบาทฟรีเลย
ให้ลองทานนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นสิบแคปซูลค่ะ
ค่ะ
ครับ
ราคา สามร้อยบาทนะ
อ๋อสามร้อย
โอ้โห
คะ
บาท
เอาแล้วไงล่ะเล่นเกมกันดีกว่า
อ่ะเล่นเกมละกัน
อ่า
เดี๋ยวขอ
เออ
คนที่ เล่น ไอ จี ก็ได้ค่ะ
เอาจริงมาเลย
อ่ะ ไอ จี แล้วก็เข้าไปที่ Amore Brand ของเรานะคะ ตรงตัวเลย Amore Brand กดไลค์ปุ๊บมารับเลย
อุ้ยง่ายมากเลยเร็วๆครับเร็วครับใน ไอ จี ครับ A
A M
M O
O R E
O R E Brand ค่ะ
R E Amore Brand ด้วย
อ่า ติดกันเลย
เร็วครับเร็วครับ